เราอยู่กับ จี เค อาร์ เอส ตัวรถปี สองพันสิบเก้า มันจะเป็น จี เค แบบ Minor Change นะครับ ดูจากตะเข็บด้านข้างนี่เห็นไหมฮะ อาร์เนี่ยเดิมหมด เว้นระยะช่องไฟสวยงาม เราใส่เป็นล้อ อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบห้า คันนี้จะมีการติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมา คือจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะสำหรับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับใครที่กำลังต้องการแจ๊ส จี เค ไว้ขับรอๆในช่วงก่อนสงกรานต์นี้วันนี้มีน้องส้มโอหนึ่งคันเข้ามาให้แนะนำครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ จี เค อาร์ เอส ตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าเกิดอย่างสีตัวรถเนี่ยเราเรียกกันแบบในศัพท์ทางการนะมันจะเรียกว่าส้มอิฐนะครับแต่ถ้าเกิดออกแนวซิ่งนิดนึงเขาก็จะเรียกว่าน้องส้มโอนะครับ อาร์ เอส เนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นในแบรนด์ของ Honda ถูกต้องไหมครับเพราะว่านับว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยที่มันแตกต่างจากตัว S V พัทหรือ เอส วี ก็คือในเรื่องของตัวไฟมันจะเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับรวมถึงตัว Daytime Running Light นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตัดหมอกนะฮะพี่ๆเพื่อนๆครับมันจะได้มาเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดาหรือหลอดสีเหลืองถ้าเกิดอย่างตัวด้านหน้าตรงนี้คือมันจะเด่นมากก็คือมันจะมีโลโก้ อาร์ เอส อยู่บนกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้อันนี้เนี่ยมันจะเป็น จี เค แบบ Minor Change นะครับเพราะว่าถ้าเกิด จี เค ตัวแรกเนี่ยมันยังไม่มีลายรังผึ้งแบบนี้นะในตำแหน่งของตรงกระจังหน้าแต่ถ้าเกิดอย่าง จี เค บางตัวที่เราดูมีลายรังผึ้งแบบนี้ก็คือจะเป็นตัว Minor Change แต่มันก็จะเป็นการบ่งบอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอย่างถ้าเกิด จี เค ตัวที่หนึ่งแปลงเป็นตัวหน้า อาร์ เอส ตรงนี้มันสามารถทำได้เพราะว่ามันคือ pattern จี เค เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับอันเนี้ยนะต้องบอกกับพี่ๆเพื่อนๆแบบนี้ เราขายรถแต่งสวยงามเนี่ยเราขายเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่เราได้มีการติดตามหรือดูมานานพวกรถแบบที่มีการทำเครื่องมีการแก้ไส้มีการใส่กล่องมีการไล่ข้างเราอาจจะไม่ได้มีความถนัดในการขายตัวรถแบบนั้นแต่ถ้าเกิดอย่างที่เราถนัดเนี่ยคือการแต่งเพื่อความสวยงามแล้วตัวหัวใจมันเนี่ยยังเป็นตัวหัวใจเดิมนะฮะไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมก็คือจะเป็นในหัวใจของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย หนึ่งจุดห้า ไอ วี Tech สี่ สูบเรียงนะครับจะเป็นในรหัส แอล สิบห้า แซด ตัวนี้ก็จะได้ยินหรือว่าคุ้นหูกันเป็นประจำอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวรถที่มันเป็นสีส้มเนี่ยดูจากตะเข็บด้านข้างดีเห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวสีออกแบบด้านๆนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บด้านข้างทุกอย่างเดิมหมดหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีแต่คราวนี้เนี่ยอย่างหนึ่งเลยนะฮะสำหรับตัวนี้จะมีการเปลี่ยนท่อมาแต่น่าจะเป็นในส่วนของตัวปลายอย่างเดียวแดนพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใต้ฝากระโปรงเนี่ย ตัวกระดูกงูเนี่ยคือมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับเพราะว่าฉนวนกันความร้อนเนี่ยคือมันจะไม่ได้มีการติดตั้งมาให้ที่เหลือเนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์อยู่สองตัวตัวแรกก็คือจะเป็นบาร์โค้ด นะครับส่วนสติ๊กเกอร์อันที่สองก็คือจะเป็นสติ๊กเกอร์มอกนะพวกยางขอบฝาหน้าฝากระโปรงอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับรถเนี่ยมันใช้มาน้อยอันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตัวด้านหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆครับ อย่างหนึ่งเลยที่ตรงนี้ชัดเจนแน่นอนก็คือการรับประกันโครงสร้างมีเหมือนเดิมทั้งหมดเหมือนกับตัวรถทั่วไปการรับประกันเครื่องเกียร์ก็เหมือนกับตัวรถทั่วไปอันนี้ก็คืออยากจะแสดงให้เห็นถึงในเรื่องตัวความเดิมแต่มันแต่งสวยงามเนี่ยมันมีเกิดขึ้นได้ตรงนี้ธรรมดาเช่นคันนี้เนี่ย เราใส่เป็นล้อ อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบห้าแล้วก็ตัวยางเนี่ยเบิกใหม่สี่เส้นเลยนะครับเพราะว่าอย่างถ้าเกิดตัวยางกับตัวล้อเนี่ยในรถวัยรุ่นหรือทรงวัยรุ่นแบบนี้มันควรจะมีใส่กันบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนการจัด fitment ชงโช้คอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นของเดิมไม่ได้มีการตัดสปริงอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ อาร์ เอส เนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมนะฮะรายละเอียดตัวรถรอบคันนะฮะก็จะมีการปรับสภาพเก็บความสวยงามเก็บสีขัดสีเคลือบผิวตัวรถหมดแล้วเรียบร้อยมือเปิดนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะมีตัวนี้ด้วย Smart Entry นะฮะกดเปิดกดปิดจากตัวปุ่มสีดำตรงมือเปิดตรงนี้ได้เลยฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว อาร์ เอส มันจะเป็นฟิล์มดำแบบนี้มาเลยแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอาจจะมีการติดคิ้วกันศาสตร์หรือไม่ได้มีติดคิ้วกันศาสตร์ก็แล้วแต่ละคันก็ว่ากันไปนะครับคราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในส่วนของตำแหน่งตอนหน้าให้ดูกันตรงนี้นิดนึงนะฮะคันนี้เขาจะมีการใส่ไฟใต้เท้ามาเป็นหลอดสีขาวนะฮะตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อความสวยงามเหมือนกันแล้วก็อ่านให้ดูขอบด้านข้างประตูตรงนี้ อันนี้เนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์เนี่ยเดิมหมดเว้นระยะช่องไฟสวยงามนะฮะถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีรถมีมีการทำด้านข้างหรือมีการทำในตำแหน่งเสา A หรือเสา B มามันจะเป็นตัวเม็ดแบบนี้อันนี้คือเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีการเว้นระยะช่องไฟในส่วนของตัวแจ๊สแบบนี้อยู่แล้วตรงนี้เนี่ยอันอาจจะบอกว่าหลายคนอาจจะดูเป็นกันทั้งหมดอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดอย่างเราเนี่ยก็คือเราอยู่กับตัวรถพวกนี้ทุกวันมันมีรถให้เราสามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้แบบโดยตัวต่อตัวเพราะนั้นตรงนี้อันเลยค่อนข้างจะดูออกเป็นส่วนมากนะครับคราวนี้ในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยองศาในการเปิดประตูเนี่ยกว้างมากนะคุณผู้ชมนะอันนี้คือเก้าสิบเลยนะ อันนี้คือ เก้าสิบ เลยเพราะนั้นอย่างตัวที่มันเหมือนกับแจ๊สเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวในแบรนด์นิสสันก็คือจะเป็นตัวโน้ตนะครับที่ลักษณะบอดง body อะไรพวกนี้คือมันใกล้เคียงกันมากคราวนี้เดี๋ยวนั่งในตำแหน่งตอนที่สองให้ดูรถเนี่ยมันเตี้ยอยู่แล้วนะฮะพอเวลาเราขึ้นลงเนี่ยก็คือมันจะสะดวกสบายนะครับเบาะทั้งในตำแหน่งตอนหน้าแล้วก็ตอนที่สองเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะสำหรับ อาร์ เอส เนี่ยคือมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็สำหรับรถเก๋งแฮชแบ็ก ในการพับเก็บเบาะตอนที่สองเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น หกสิบต่อสี่สิบ ในกรณีอย่างสมมุติเราอาจจะมีการขนของหรือว่าต้องการพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เราจะนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ฝั่งเดียวก็ได้นะแล้วในอีกตำแหน่งหนึ่งตรงนี้เราก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยคือถ้าเกิดอย่างแจ๊สเนี่ยการพับเก็บตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นระนาบเดียวกับตัวพื้นรถเลยนะฮะเพราะว่าพื้นมันจะเสมอกันพอดีเวลาใส่โครงใส่ของวางโครงวางของอะไรพวกนี้มันก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับส่วนในตำแหน่งของไฟเพดานด้านบนมีมาให้มือจับด้านบนมีมาให้นะฮะอันนี้คือครบหมดเลยแล้วก็ส่วนของศีรษะของอันที่นั่งอยู่ในอันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะตัวเบาะเนี่ยมันปรับขึ้นปรับลงไม่ได้มันปรับได้แค่เอนหน้าถอยหลังเพราะนั้นตรงนี้มันจะเหลืออยู่สักประมาณหนึ่งกำปั้นพอดีอันนี้คือยังไม่โดนศีรษะนะแต่จะโดนในส่วนของตัวเส้นผมด้านบนนะฮะอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตอนที่สองแล้วเขาก็มีการใส่เป็นตัวพรมกระดุมสีฟ้ารอบคันมาให้แล้วนะครับ ล็อกดงล็อกเด็กอะไรพวกนี้มีมาให้ครบคราวนี้เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายเนี่ยของตัว อาร์ เอส เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากมันจะเป็นแค่ตัวชุด part สำหรับตัวในบางจุดที่มันจะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นตัว อาร์ เอส เช่นสปอยเลอร์ด้านบนตรงนี้ นะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามด้วยนะครับแล้วก็เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามส่วนคิ้วฝาท้ายเนี่ยจะได้มาเป็นแบบโครเมียม แล้วก็พวกโลโก้โลโก้อะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดคันนี้จะมีการติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาคือจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะสำหรับตรงนี้คือเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับแล้วก็พวกกล้องมองลงมองหลังอะไรพวกนี้มีมาให้ครบส่วนท่อเนี่ยอย่างนั้นได้มีการบอกไปเขาน่าจะเปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวปลาย พักกลางน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนดาวไปยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราสตาร์ทหรือว่าอาจจะเร่งในแบบรอบตัดเนี่ยเสียงมันจะไม่ได้ลั่นมากแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันลั่นกว่านี้นะอันแนะนำให้เปลี่ยนเป็นตัว downpipe หรือว่าเปลี่ยนท่อนกลางด้วยมันจะลั่นกว่านี้เยอะมากของ เจ ที ซี นะส่วนถ้าเกิดอย่างซอกด้านธงด้านท้ายพวกนี้ก็คือตะเข็บด้านข้างเดิมหมดนะฮะหัวนงหัวน็อตเหมือนเดิมไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับยางพวกแบบขอบประตงประตูอะไรพวกนี้ตึงเปี้ยเลยซีลลง sealer ทุกอย่างเดิมหมดนะครับแล้วก็สำหรับตัวยางอะไหล่สำรองจะอยู่ด้านใต้ชุดเครื่องไม้เครื่องมือนะก็อยู่ในตำแหน่งด้านใต้ตรงนี้เหมือนกันนี่แดนเปิดให้ดู นี่นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวชุดเครื่องมือ แล้วก็ด้านใต้ตรงนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่สำรองแบบนี้เลย ก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เพราะว่าตรงนี้คือมันจะเป็นบุ๋มมาให้อยู่แล้ว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็จะเป็นพวกแบบ belt เพิ่มเติม บางทีอาจจะมีอ่าลูกเล็ก หรือว่าอาจจะมีภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อะไรพวกนี้เผื่อไว้ในอนาคตพวกคาทรงคาซีก็สามารถใส่ยึดใส่ล็อกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตอนหลังทั้งหมด แล้วก็รอบคันทั้งหมดที่เราได้ดูกันมา รถลูกนี้มันไม่มีอะไรมากครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือเสน่ห์ของมันที่ยังยอดฮิต และก็ยังเป็นที่ต้องการสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่ ๆ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือเพื่อน ๆ ที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลตัวนี้ยังไงก็คือเป็นความต้องการสำหรับสายวัยรุ่นอยู่ดี เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ มาต่อด้านในกันบ้างนะครับ คือถ้าเกิดอย่างเราเห็นจากด้านนอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันจะออกในลักษณะภาพในการมองแบบทึบๆ อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะสำหรับในเกรด อาร์ เอส เพราะว่าผ้าหลังคาด้านบนเพดานเนี่ยมันจะเป็นสีดำ อันนี้ก็คือจะเป็นแค่เฉพาะตัว อาร์ เอส นะ แต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับพวกแบบ บี อาร์ วี อะไรพวกนี้คือมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ รถมันจะเป็นคนละ fitment กันนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าอะไรพวกนี้คือมีมาให้อยู่แล้ว รถมันเท่นะ อันนี้ยอมรับเลย พวกคอนโซลในวิสัยการมองอะไรพวกนี้มันก็แบบง่ายอ่ะสบายๆ แล้วก็พวกแบบจุดมุมอับสายตาตรงกระจกเสา เอ เนี่ย อันนี้ก็สามารถมองในมุมของช่วงอ่าการกะประมาณการเลี้ยวได้แบบสบายๆเลย แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของด้านหน้าหนึ่งช่องแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างการตกแต่งเนี่ยสำหรับตัว อาร์ เอส เนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมด คราวนี้เนี่ยตัวจออ่านให้ดูนี้ก่อนกล้องมองหลังเนี่ยนะฮะของ Honda ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับตัวเส้น guideline เนี่ยคือไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัย จะปรับระดับได้สามมุมมองแบบนี้ ถ้าเกิดอย่างเป็นตรงกันชนท้ายเนี่ยนะเรากดมุมมองที่สาม อันนี้ก็คือจะเป็นตรงกันชนท้ายพอดี เห็นไหมฮะ ในกรณีเราถอยเนี่ย สมมติรถคันหน้ามันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงเสาเนี่ยนะ เราก็สามารถที่กะระยะในการจอดได้ อันนี้ก็คือมันจะง่ายเลยนะ ในการกะระยะนะครับ แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ที่มันร้องเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้งานได้ตามปกติ คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวหน้าจอ home เนี่ย มันก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ถ้าเกิดอย่างหลักๆเลยนะ นั่นคือบลูทูธนะครับ ส่วนพวก Apple CarPlay Android Auto เนี่ย มันจะไม่ได้เหมือน Civic นะ ตัวนี้คือมันยังไม่ได้มีการรองรับนะครับ ส่วนระบบปรับอากาศเนี่ย อันนี้มันเริ่มมาตั้งแต่พวกแบบ V Plus แล้ว ก็คือจะให้แอร์มาเป็นแบบดิจิตอลหรือว่าแอร์ออโต้นะครับ ปรับร้อนปรับเย็นได้เลย อยู่ด้านข้างฝั่งนี้ก็คือจะเป็น Engine Start นะครับ ส่วนในชุดด้านล่างถัดลงไปเนี่ยก็จะเป็นพวก Power Outlet แล้วก็ จะมีเป็นตัวที่ใส่ของนะฮะ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำสองช่อง คราวนี้ Honda เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งแต่มันเป็นข้อดีนะ คือเกียร์มันเป็น ซี วี ที ก็จริงนะ แต่มันจะไม่ได้มีโหมด Shift Up Shift Down มาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ ถ้าเกิดอย่างสมมุติเราเดินหน้าเนี่ยก็คือดีปกติใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดเราต้องการเล่นเกียร์สปอร์ตเนี่ยเราก็เลื่อนมาอยู่ในตำแหน่ง S เนี่ยจบเลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่าง อาร์ เอส เนี่ยเราดูกันในตำแหน่งตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูด้านหลังพวงมาลัย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตรงพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นตัว paddle shift แบบนี้นะครับ เป็น paddle shift แบบนี้ให้เรากดเล่น shift up shift down ตรงนี้ได้เลย คือมันจะดีกว่า เพราะว่ามันมีอย่างใดอย่างหนึ่งตรงนี้มันจะใช้ได้แบบไม่สับสนนะฮะ ส่วนถ้าเกิดพวกปัดน้ำฝนกับไฟหน้าเนี่ย อันนี้คือยังออโต้ไม่ได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นสี่ก้าน multifunction ด้านการกดรับกดวางจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือหลังแป้นพวงมาลัย ส่วนถ้าเกิดฝั่งขวามือเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นตัว cruise control นะฮะ ระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติแบบธรรมดานะครับ ส่วนฝั่งด้านขวามืออาจจะมีอีกสองปุ่ม เพื่อนๆพี่ๆฮะ ก็คือจะเป็นตัวปุ่ม Econ พอเวลาเรากดมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ใบไม้แบบนี้ แล้วก็อีกตัวก็คือจะเป็น traction control นะฮะ พวก Honda เนี่ยนะ พอเวลาสมมุติว่าอย่างเราล้างเนี่ย แล้ว พอเวลามากลับมาสตาร์ทเนี่ยพวก traction control จะโชว์บ่อยนะ แต่ตัวนี้ไม่เป็น หรือตัวอื่นนะอันอันเคยเจอ แต่พักเนี้ยไม่ค่อยมีแล้ว ตรงนี้มันก็สามารถแก้ไขได้นะ น้ำมันน่าจะไปโดนในจุดใดจุดหนึ่งนี่แหละ สาว่านะน่าจะเป็นแบบนั้น อันนี้ก็บอกกล่าวเล่าพูดคุยกันฟังได้นะครับ ส่วนตัวเบาะเนี่ยก็อย่างที่เราดูไปในตำแหน่งตอนหลังเมื่อสักครู่นี้ จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับ แล้วก็ปรับเอนหน้านะ แล้วก็ปรับเอนหลัง แล้วก็ปรับสูงปรับลงอะไรเงี้ยได้หมดเลย ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่สรีระของคนใช้แล้ว ถ้าเกิดอย่างวิสัยทัศน์เนี่ย อันเนี้ยอันบอกเลยว่ามันกว้างมาก มันกว้างมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างด้านนอกที่เราไล่กันมาดูฟิล์มมันจะทึบเลยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเข้ามานั่งด้านในเนี่ยมองเห็นด้านนอกชัดเจนเลย ฟงไฟตัวรถอะไรพวกนี้คันด้านหน้ามองเห็นหมดนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยรถมันจะเป็นตัวปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์เนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อย กับอีก แปด กิโล ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีแบบนี้เราจะตีซะว่า ตีซะว่าไมล์แปดหมื่นเลยได้ไหม ตรงนี้ก็สามารถตีได้นะ ตีซะว่าเป็นไมล์แปดหมื่นไปเลยก็กันรถปี สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รถอายุ หก ปี รถอายุ หก ปีใช้งานไป แปดหมื่น โลก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ เนี่ยมันสวยนะ แจ๊สเนี่ยมันสวย แต่ก็เข้าใจในอีกมุมก็คือรถเนี่ยมันเป็นสีน้องส้มโอนะ บางท่านก็อาจจะไม่ได้ถูกโฉลกหรืออาจจะไม่ได้แบบ มองในมุมแบบสายมูอาจจะไม่ได้ชอบไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แต่คราวนี้คือถ้าเกิดอย่างส้มเนี่ยมันก็จะมีแค่ในเฉพาะเกรด อาร์ เอส อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวภายใน เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคา จี เค กันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย จบกันไปหนึ่งคันนะฮะพี่ๆเพื่อนๆครับ จี เค เนี่ยมันเป็นรถที่น่าใช้อันนี้ต้องขอเน้นย้ำอีกหนึ่งอย่างเพราะนั้นเนี่ยในแต่ละที่ที่เราได้มีการสัมผัสหรือเราได้มีการดูมันก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณสองอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องตัวสภาพและก็เลขไมล์สองนั่นคือในเรื่องตัวราคานะครับวันนี้เนี่ยได้ จี เค อาร์ เอส น้องส้มโอคันนี้ อันขอนำเสนอในราคาเอาไปเลยนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดก่อนสงกรานต์นี้ฮะอันอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมีรถไว้ใช้เดินทางกลับบ้านหรือไว้ขับหล่อๆขับเท่ๆท่อรั่นๆเร้าๆแบบนี้อันลดราคาให้เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดเราส่งหกปีเจ็ดสิบสองงวดก็อยู่เดือนละประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะครับจะดาวก็ได้หรือจะฟรีดาวก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆจะสะดวกในการออกรถนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับและประกันเครื่องเกียร์น้ำมันเครื่องเปลี่ยนฟรีกรองน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนฟรีนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อยงยางแล้วนี้อันจัดการให้หมดและก็ขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดก่อนส่งมอบและประกันเลยว่าไม่แตกต่างอะไรจากการออกแจ๊สมือหนึ่งเลยและเดี๋ยวไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ